ลูกๆน้อมรับทุกๆคำสอน ดังจิตพระพุทธเจ้า อยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งปวง ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเอกภพนี้ สดใส เบิกบาน งดงาม ทรงพลัง หัวใจเบิกบาน จิตใจพรหมวิหารสี่ ดั่งจิต พระพุทธ มีจิตผู้เสียสละ มีจิตผู้แบ่งปัน มีจิตที่ประเสริฐ คู่รักแท้ คู่บุญ คู่วาสนา คู่บารมี คู่บุพเพสันนิวาส ล้นลึกสุดใจ ยิ่งติดตามดั่งเงาตามตัว ยิ่งเกิดผลบุญ ตลอดทุกๆภพ ตลอดทุกๆชาติ ยิ่งได้รับผลดี มีคุณธรรมทุกๆชาติ จริงแท้แน่นอน สาธุสา